ค่ะ ก็บ่มีความรู้ในการเลี้ยงไก่ปานใด แต่กี้ก็มีแต่แม่ แม่กับพ่อเพิ่นเลี้ยงนะคะ เพิ่นทำฟาร์มใหญ่อยู่ ไอ้ ก็มีคนบอกว่า ถ้าไก่กำลังผลัดขนนี่ มันจะพักไข่ พักไข่แล้วก็จะใช้เวลาอยู่สามเดือนจึงจะกลับมาไข่อีก มันแม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็ซื้อมาก็ยังขายอยู่มื้อละสองหน่วยสามหน่วยนะคะ แต่ก็ให้เพิ่นกินวิตามินนะคะ แล้วก็เป็นพวกหยวกกล้วยหมักให้กินเสริมจ้ะ กำลังผลัดขนมาล็อกมาแล็ก ไอ้แฟนน่ะให้ไปเลี้ยงไก่อยู่ข้างคอกหมา ตอนเอาลงมา โอ้ย มันร้องว่าซั้น หมามันอยาก มันอยากคาบไก่ จั่งใดจั่งให้เอาไก่ไปไว้ข้างคอกหมา <laughs> จนได้ย้ายมาพี้นี่ ย้ายมาฝั่งนี้เพิ่น เพิ่นบ่เห็น แต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินเสียงคันปล่อยปั๊บเพิ่นสิส่องเด้อครับ มื้อเช้าก็ได้อยู่สาม สามฟองอะไข่เพิ่น การเลี้ยงไก่ไข่นี่ก็ดีพี่น้อง อ่า กั้นแค่นี้ค่ะ กั้น กั้นบ่สูงนะคะ นี่ก็มีร่มไม้ให้เพิ่น ก็บ่ถือว่าร้อนนะคะ นี่ก็เอามาบังแดดบังอันนี้ แล้วเพิ่นก็เข้าไปไข่อยู่ในนี้น่ะค่ะ ก็เอากรงหมาเนี่ยมาให้เพิ่นไข่ นี่ค่ะ ความสุขของยายวิค่ะ <laughs> เลี้ยงไว้เล่น เลี้ยงไว้เบิ่ง